รู้จักปลื้มมาสเตอร์เชฟ เชฟหล่อเสน่ห์แรงที่ใครๆก็หลงรัก คนสนิทของแอนนี่และเบียร์เดอะวอยซ์ กำลังเป็นดราม่าที่หลายคนติดตามกันรุนแรงอย่างหนักกับกรณีของเบียร์เดอะวอยซ์ที่ได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจงถึงเรื่องราวทั้งหมดของความสัมพันธ์ระหว่างเบียร์ แอนนี่ และปลื้มมาสเตอร์เชฟ ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาเหมือนว่าปลื้มจะออกตัวพูดถึงเรื่องนี้น้อยมาก มีแค่แอนนี่และเบียร์เท่านั้นที่ฟาดฟันกันผ่านโซเชียลจนแทบจะเป็นวาระแห่งชาติ โดยประวัติของปลื้มมาสเตอร์เชฟผู้ถนัดทำอาหารฝรั่งและอดีตผู้เข้าแข่งขันรายการดังปลื้มมาสเตอร์เชฟหรือสิทธิพัฒน์วานิชพันธ์จบการศึกษาจากคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตหลังจากนั้นดูเหมือนว่าปลื้มจะเดินตามความถนัดด้านการทำอาหารด้วยการไปเป็นลูกมือเชฟชื่อดังและยังเคยเข้าเรียนทำอาหารที่
Cordon bleu.
โรงเรียนสอนทำอาหารชื่อดังสไตล์ฝรั่งเศสปลื้มเคยเป็นหนึ่งในผู้ที่เข้าแข่งขันในรายการ MasterChef ซีซั่น 2 โดยมีคลิปของปลื้มที่เข้าแข่งขันในรอบแรกวัตถุดิบที่ได้คือหมูสับซึ่งปลื้มทำออกมาเป็นไส้กรอกอิตาลีมีส่วนผสมของสันนอกกับมันหมูจิ้มกับน้ำมันโชริโซและเมื่อเชฟป้อมมาลองดูก็ถามว่านี่คือทำเสร็จแล้วหรอปลื้มก็ยอมรับว่าตนนั้นทำอะไรต่อไม่ได้เพราะหยิบของมันน้อยมากเชฟป้อมก็เคาะน้ำมันโชริโซให้ปลื้มกินและถามว่ามีรสอะไรปลื้มก็บอกว่ามีรสขมทำให้เชฟป้อมบอกว่าถ้าเรารักที่จะอยู่ในอาชีพนี้ต้องมีสติเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าซึ่งพบว่าแม้เชฟปื้มจะผ่านเข้ารอบ 30 คนแต่สุดท้ายก็ตกรอบแรกปลื้มมาสเตอร์เชฟยังเคยเป็นยูทูบเบอร์ในช่องเป็นปลื้มชาแนลและสอนทำอาหารหลายอย่างกุ้งล็อบสเตอร์อบชีส สปาเกตตี้คาโบนาร่า มันบด ซุปข้นหอยลาย บานอฟฟี่พายแต่กลับไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆนับตั้งแต่ 2 ปีก่อนโดยแต่ละคลิปมียอดคนดูหลักร้อยเท่านั้นในช่วงโควิดก็เหมือนว่าปลื้มมาสเตอร์เชฟจะหันไปทำเบอร์เกอร์ขายโดยเป็นเบอร์เกอร์ในสไตล์ chef's table และมีเพื่อนพ้องพี่น้องที่เป็นนักเล่นเกมเหมือนกันให้ความสนใจอุดหนุนกันเป็นจำนวนมากนอกเหนือจากความสามารถในการทำอาหารปลื้มมาสเตอร์เชฟก็ยังเป็นนักเล่นเกมตัวยงคนหนึ่งโดยในเมื่อปี 2021 ปลื้มเคยแชร์โพสต์ของเฟิร์สวันที่แข่งขัน e-sport กับเบียร์เดอะวอยซ์ซึ่งมีความเป็นไปได้ที่ปลื้มและเบียร์อาจจะรู้จักกันจากการที่เป็นคนในวงการเล่นเกมเหมือนกันชื่อของปลื้มมาสเตอร์เชฟกลายเป็นที่จับตามองอีกครั้งหลังจากที่มีข่าวเรื่องเบียร์เดอะวอยซ์ไปจูบกับปลื้มที่คอนโดโดยที่มีแอนนี่ผู้จัดการของวง 4EVE ซึ่งเป็นแฟนของปลื้มมาเห็นเข้าก่อนจะนำไปสู่มหากาพย์การปล่อยคลิปเสียงแชทหลุดและอะไรหลายๆอย่างที่ตามมาโดยในตอนแรกที่เกิดเรื่องขึ้นนั้นปลื้มเหมือนจะปิดอินสตาแกรมไปแล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่จนมียอดผู้ติดตามปลื้มเพิ่มขึ้นจากหลักพันกลายเป็นหลักหมื่นแต่เมื่อเรื่องเริ่มดังขึ้นมากๆและกินเวลาต่อเนื่องในช่วงข้ามปีปลื้มก็ได้ปิด IG ปิด Facebook และงดการเคลื่อนไหวผ่านทางโซเชียลมีเดีย นอกจากข้อความใน IG Story สั้นๆว่า เรื่องมันน่าจะบานปลายไปแล้ว ผมน่าจะต้องทำอะไรสักอย่าง โดยอยากจะพูดตรงนี้เลยนะครับว่า วันนั้นผมกับเบียร์ไม่ได้มีอะไรเกินเลยกันแน่นอน อย่างไรก็ตามในคลิปเสียงหลุดของเบียร์เดอะวอยซ์ในตอนแรก แอนนี่ได้ขอให้เบียร์ถอยห่างออกจากความสัมพันธ์ระหว่างแอนนี่กับปลื้ม และเบียร์ก็รับปากว่าจะไม่ไปดูหนังเทเลอร์สวิฟต์กับปลื้ม แต่เมื่อวาผู้จัดการส่วนตัวของเบียร์โทรเช็คกลับพบว่าทั้งเบียร์และปลื้มไปดูหนังด้วยกัน ซึ่งมีช่วงหนึ่งที่ปลื้มบอกว่าแอนนี่ดื้อมาก และปลื้มเคยที่จะเลิกกับแอนนี่แล้ว และมีจุดพีคของปลื้มและแอนนี่เรื่องหนึ่ง วาก็ตัดบทว่าไม่ขอฟังเรื่องนี้ แต่มันอยู่ในช่วงคริสต์มาส แต่เรื่องที่เบียร์จูบปลื้มเกิดหลังวันคริสต์มาสนิดเดียว ปลื้มไม่ต้องการให้วันคริสต์มาสและปีใหม่เป็นฝันร้ายของแอนนี่ วาก็เลยบอกว่า แล้วตอนนี้มันมากกว่าฝันร้ายหรือเปล่าสำหรับคนคนหนึ่ง การบอกเลิกให้จบต่อหน้ากับการต้องมาเห็นอะไรแบบนี้มันแรงกว่ามาก ปลื้มก็ยอมรับว่าใช่พี่